ให้ไปด้วย
Ah, to ide na kilo. Nije gala, jel da? Gala, gala. Ich weiß, dass da meine Geldbeutel ist.
Schöne Zwiebel. Boah. So schön. Warteก่อน
Ja, das haben wir ja noch Kilo.
Ich.
Samo mondjad, melyik szín?
Verkauft der auch was? Okay.
Így?
Auto, Auto, Moment.
Így?
<laughs> Papi.
Ganz feucht.
Ja. เฮ้ยตลกมากเลย
Još šargarepa.
อย่า
Eh, hvala lepo.
วันนี้เอาตะกร้านี้ก่อน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราจะลุกไปตลาดนะคะตอนนี้แปดโมงค่ะถ้าเราไปช้านะคะ ของที่เราอยากได้มันก็หมดค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าพวกเราจะไปซื้ออะไรกันนะคะแล้วไปตลาดไปทำไมของหมดแล้วทำไมต้องไปเช้าค่ะ ตะกร้าของเราต้องเอาไปด้วยนะคะ แม่กี่ออกมาลูก แม่กี่แม่กี่แม่กี่ ไม่ออกมาก็อยู่นั่นแหละเอา ไม่ต้องออกมาอยู่ใน จับหนูไปแล้วกันเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวค่อยปล่อยลูกนะคะเอากุญแจออก เอาตัวฟาเรนมา ขับรถตัวเองขับแต่รถนะวันนี้ไม่ต้องไปเดินหรอก เอาตีมาหรอก เออปลา เอาตีมานี่หรอเอาตีเขาเข้ามา นี่ เข้ามา มานี่แล้วติ ไม่ได้ไปนะเองอะมาให้ไปด้วยให้ไปด้วย โอเคระวังหัวหาย ครับ ดูมันต้องไป โมงเช้า เงียบมาก
So, zugeschlossen ist.
ที่กินข้าวของแจ็คกี้นะคะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนน้ำแล้วเนี่ย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาก่อนค่อยเปลี่ยนน้ำให้น้องนะคะ ยาวเลยลูกพี่ยาว ลูกพี่ยาว ยาวมาเลย ยาว ยาว โอเค ปิดประตูก่อน
ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะคะทุกคนบนถนนหนทางก็จะค่อนข้างที่ จะวุ่นวายนิดนึงนะ เพราะว่าเด็กๆนะคะ เขาจะต้องไปโรงเรียนกันนะ อย่างในรถบัสนี่นะคะ ก็เต็มไปด้วยนักเรียนทั้งนั้นเลยค่ะ <laughs> ยืนเกาะอยู่นะ เห็นแล้วก็คิดถึงสมัยเราโหนรถสองแถวไปโรงเรียนเลยเนาะ เด็กๆนะคะ ที่นี่เขาจะเรียนเป็นสองกะค่ะทุกคน อย่างกะเช้าก็คือเข้าเรียนเจ็ดโมงครึ่งนะคะ ไปจนถึงเที่ยง แล้วก็กะสองนะคะ หรือหรือภาคที่สองนะคะ ก็จะเรียนไปตั้งแต่นะคะหนึ่งโมงนะคะ สิบสามนาฬิกานะคะ ไปจนถึงห้าโมงครึ่งนะคะ ก็ประมาณ สิบเจ็ดนะคะ สามสิบ นั่นเองค่ะ
มาสเดน แป๊บเดียวเอง รอสิบนาที เดี๋ยวมาลูก เอาไว้ <laughs> นกไอ้นี่ คือไอเดรุนเด
Ja, schon.
ไม่มีวันนี้ตลาดแบบวายแล้ว
Mhm. Guck, warum denn die Gummischuhe? Wollte ich immer. Keine andere Schuhe oder was?
Ist doch egal. เพราะบ้านบ่น มาชุดนี้
พอลงจากรถปุ๊บนะพ่อบ้านก็มอง ฮะ เธอใส่อีแตะคู่นี้มาเหรอ เธอนั่นนะ ดูซิคนอื่นเขาใส่มาเหมือนเธอหรือเปล่า อุ้มก็บอกว่า โอ้ย ฉันน่ะ มาซื้อของแป๊บเดียว ฉันไม่ได้ไปเดินช้อปปิ้งในห้างที่ไหนจะต้องแต่งตัวสวยๆเนาะ
Chili, Koriander.
นางก็แบบว่า ให้อุ้มหัดอายชาวบ้านบ้างนะ เวลาอุ้มแต่งตัว แต่อุ้มมันจะเป็นประเภทแบบว่า
Koriander.
โอ้ย ฉันไม่ได้แคร์อะไรประมาณนี้ ทุกคนวันไหนอยากจะแต่งตัวดูดีมีสกุลรุนชาติ เฮ้ย มันก็เป็น อีกโมเมนต์หนึ่งนะ
Verkauft der auch was?
แต่ถ้าวันไหนที่แบบว่า อ่ะ
Verkauft der auch was?
ฉันแต่งไม่ได้ดูสถานภาพ ไม่ได้ดูหนังหน้าตัวเองนะ อุ้มก็จะแต่งอย่างนี้ค่ะทุกคน
Der drin.
อีตรงอีเตะ
อ่า
อุ้มก็ไปเดินซื้อของในช็อป อุ้มก็ไม่ได้สนใจใครเลยนะ
มันไป
ใครมอง คุณอยากมองก็มองไปนะคะ ดิฉันไม่สะทกสะท้าน อุ้มเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนจ๋า อุ้มแวะดูผักชีลาวนะคะ ทุกคน มันมีทั้งหมด สิบกรัมน้อยนะคะ คุณลุงเขาขายประมาณ เอ่อ สองร้อยบาทค่ะ สองร้อยกว่าบาทเนาะ แต่อุ้มก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่ามันเยอะเกิน เดี๋ยวอุ้มจะไปซื้อตรงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เขาขายกำเล็กๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็ไม่วายที่จะ ชมผักผลไม้นะคะ สวยๆ งามๆ ซึ่งที่เซอร์เบียผักผลไม้เขาจะมีรสชาติที่ดีกว่าฝั่งเยอรมันนะคะ ทุกคนเพราะว่าที่เซอร์เบียไม่ว่าจะเป็นทั้งอากาศเอ่ยทั้งดินเอ่ยนะคะ มันจะทำให้ทั้งมะเขือเทศ ทั้งลูกสตรอเบอรี่ ลูกเชอรี่ ลูกแอปเปิลนะคะ จะมีรสชาติที่แบบว่าเขาเรียกว่ามันได้อโรมาค่ะทุกคนมันได้กลิ่นหอมของผักและก็ผลไม้ชนิดนั้นนั้นๆจริงๆนะคะ แล้วต้องบอกว่ามันถูกมาก สตรอเบอรี่ก็ถูก ดอกไม้ก็ถูกนะคะ เชอรี่ก็ถูก เนี่ยค่ะ ผักชีลาวกำนี้นะคะ ทุกคนกำละ ห้าสิบ ดีนาร์ก็ราวๆประมาณ สิบสามสิบสี่ บาทแค่นั้นเองนะคะ อุ้มก็อ่ะซื้อไปสองกำจ้า
เท่าไหร่วะหนึ่งร้อยเออ
Ovo, igen, ovo i ovo, ovako, veliko.
Ja. อ่าฮะโอเคโอ เค
Ovo, sve tako sorta.
Ja โอเค เออ
Samo mondjad, melyik szín?
เอ
Bo, ovo,
อดี
ovi.
ดีเอ็มอือฮึ
Egy,
อืม
kettő.
ว้าโอเคอืม
Ez, ez ennek finom, mi is?
เห็นคุณยายนั่งขายดอกไม้ อุ้มก็ทั้งอยากช่วยคุณยายซื้อทั้งอยากได้ดอกไม้นะ อุ้มก็บอกสาวว่าเธอเดินไปทางนู้นเลยปะ <laughs> ฉันจะดูของ ฉันจะซื้อของนะ ทีนี้อุ้มก็เลยอ่ะช่วยคุณยายนะคะ อุดหนุน ซึ่งภาษาที่ทุกคนได้ยินเมื่อกี้นะคะ เป็นภาษาฮังการีนนะคะ ทุกคนจ๋า ตรงเมืองนะคะ เขตที่อุ้มอยู่เนี่ยทุกคน อุ้มบอกทุกคนไปแล้วนะคะว่าเมื่อก่อนนะคะ เขตโซนที่อุ้มอยู่มันเคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศฮังการีนะคะ หลังจากที่สงครามโลกครั้งที่สองนะคะ จบสิ้นลง เรานะคะก็ได้แบ่งแยกมาอยู่โซนฝั่งของเซอร์เบียค่ะ แต่เมื่อก่อนนะคะ โซนตรงนี้ที่อุ้มอยู่นะทุกคนมันเป็นของฮังการีนะคะ แล้วถ้าย้อนลงไปอีกนะคะ ตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะ บริเวณที่อุ้มอยู่ตรงนี้ค่ะ รวมทั้งฮังการีด้วยนะคะ มันเป็นพื้นที่เก่าของประเทศออสเตรียค่ะ วันนี้มาแบบ <laughs> มีความรู้มีสาระนะคะทุกคน เผื่อทุกคนแบบ เอ้าจริงๆเหรอไม่รู้นะเนี่ย ใช่ค่ะ เมื่อก่อนนะคะ ตรงบริเวณที่อุ้มอยู่นะ ก็จะเป็นทั้งของประเทศออสเตรียนะคะ แล้วมาจนถึงตอนนี้ก็เป็นของประเทศเซอร์เบีย ซึ่งมันก็มีประวัติความเป็นมาที่แบบโอ้ยทุกคนต้องไปดูประวัติศาสตร์อะค่ะ ต้องไปอ่านไปศึกษามา ซึ่งมัน มันเป็นอะไรที่น่าค้นหา มันเป็นอะไรที่น่าอ่านมากๆเลยนะคะ ประเทศเซอร์เบียมันเป็นอะไรที่ มันเป็น มันเป็นประเทศที่ อุ้ย คือเขาเข้มแข็งมากค่ะทุกคน คือเขาเข้มแข็งมากเลยนะ ตั้งแต่แยกประเทศมานะคะ ตั้งแต่ประเทศนู้นประเทศนี้ พากันแยกนะคะ บางประเทศแยกก็แบบต้องเสียเลือดเสียเนื้อ คือถึงขั้นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะคะ คือแบบพี่ฆ่าน้องน้องฆ่าพี่นะ แต่บางประเทศนะคะ แยกกันโดยสันติวิธีไม่มีการเสียเลือดสักหยดเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาอ่านนะทุกคนค่ะ ในอินเทอร์เน็ตในพันทิปมีหมดเลยค่ะ บางวันนะคะ บางวันว่างๆอุ้มก็เข้าไปอ่านเหมือนกัน ก็คืออุ้มก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับประเทศเซอร์เบียมากมาย เท่าๆกับทุกคนเลยค่ะ เรามาจากเมืองไทยเนาะ มาได้ยินเซอร์เบีย เซอร์เบียมันคือประเทศอะไรวะ ประเทศอะไรวะ จนมาได้อยู่กับผัวเนี่ยถึงรู้ว่า อ๋อ เซอร์เบียเมื่อก่อนมันเป็นยูโกสลาเวียนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนยูโกสลาเวียมันก็รวมประเทศหลายๆประเทศเข้าด้วยกันเนาะ แล้วหลังจากช่วงที่ผู้นำนะคะ เสียชีวิตไปแต่ละประเทศน่ะ เขาก็เลยคิดแผนการที่จะแยกกันนะคะ แยกประเทศ แต่ละประเทศก็อยากไปปกครองนะคะ ไป อ่า มีอิสรภาพนะคะ ตัดสินใจเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งเซอร์เบียไงคะทุกคนจ๋า อุ้ยเดี๋ยวมันยาว เดี๋ยววันหลังอุ้มจะมานั่งเมาท์มอยให้ฟังดีกว่าค่ะ เดี๋ยววันนี้มันจะเครียดไปเนาะ เอาเป็นว่าเซอร์เบียนะถ้าทุกคนได้รู้จักทุกคนนะคะ หลายคนจะรักจะชอบจะชื่นชมประเทศเซอร์เบียมากขึ้นนะคะ เหมือนอุ้มค่ะทุกคน การันตี
Kommen ja öfters.
Zweimal essen.
Nicht, dass es kaputt geht. Lieber einmal jetzt einmal, zweimal essen.
Ja, zweimal, okay, zweimal. Hm, macht nichts. Zwei, drei, ne?
Ja, aber wieso die?
แอปเปิลราคาถูกมากค่ะทุกคน
Ah.
Die
ก็ขายเป็น กิโลกิโลละยี่สิบบาทแม่เจ้าคือ
sechzig, die sind drin. Ah, to ide na kilo.
ที่เซอร์เบียผลไม้ถูกหมดทุกอย่างเลยค่ะ
Aha.
ถูกหมด อร่อยรสชาติ
Ah, also ganze Kiste.
ดีนะคะ
Okay.
ถ้าใครมีโอกาสได้มาเซอร์เบียช่วงหน้าที่ผลไม้ออกนะคะ ต้องกินให้หนำใจ ต้อง โอ้โห ต้องจุให้เต็มที่ไปเลยนะคะ เพราะว่าผลไม้ที่นี่นะคะ ทั้งผักนะคะ คือหลายๆคนนะคะ ที่อยู่ประเทศอื่นๆน่ะ เขาก็การันตีมาเช่นกันค่ะ ว่าผักผลไม้ที่เนี่ย
Zwei, drei.
รสชาติอ่ะ ดีมากๆเลยนะคะ
Ja, ja.
Tak, ja.
โอ้ยตัวโต
To je to.
ตัวโตอือฮึ
Nimmt schon auf, oder?
Ja, กุญแจรถไม่เจอแม่
Ja, ja.
Ja, ja.
Ja, ja.
ค้นหาสมบัติก่อนค่ะทุกคนค่ะ
Mhm, mhm.
Das sind deine Geldbeutel.
Ich weiß, dass da meine Geldbeutel ist.
<laughs> หากุญแจรถไม่เจอ
Pass auf, die Erdbeere nicht kaputt.
Erdbeer. Äh, mach am Schluss. So. So. โอเค
<coughs>
เอาละ ค่ะ
So, na, ah ja, gut.
เสร็จภารกิจแล้วนะ อุ้มก็จะต้องนะคะ สวแวะปั๊มน้ำมัน สวจะเช็คนะคะ เติมลมรถ แล้วอุ้มก็ต้องรับภาระหน้าที่ในการไปซื้อน้ำมันนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้เติมเครื่องไดหญ้า เครื่องไดหญ้าเป็นเหตุนะคะ ก็คือต้องซื้อน้ำมันเผื่อไว้ค่ะทุกคน วันไหน สวอยากตัดหญ้าเนาะ
Tre liter
เราก็จะได้มีน้ำมันไว้ใช้ที่บ้านโดยที่ไม่ต้องเออ
Für Trumma.
เอ็กซ์ตร้าขับรถมาซื้อค่ะ
Yes, Tamadan.
Za kosilicu?
Yes.
Tri benzin.
Trumma. Tre liter.
Tri litre.
Tre liter.
ในการเติมน้ำมันหรือซื้อน้ำมันแบบนี้นะ เราจะต้องไปจ่ายเงินที่จุดแคชแคชเชียร์นะคะ ตรงข้างในนะคะทุกคนที่เขาขายของนะคะ ด้านในเนาะ เราไม่สามารถที่จะจ่ายเงินกับพนักงานเติมน้ำมันให้เราได้นะคะ
Five hundred. เขาแล้ว พูดเองเนี่ยอ้าวบีบมือเจ้าของ
พอมาถึงนะ อุ้มก็กางเก้าอี้ค่ะทุกคน ไว้เอนไว้นอน ไว้นอนแบบขี้เกียจขี้เกียจนะ
อืม
แต่อุ้มยังไม่ได้นอนเลย กางไว้อย่างนั้นแหละ ส่วนมากก็สวนะคะ นอนเวลา
ตั้งกล้องไว้มันเอง
ทำงานเสร็จหรือกินข้าวกลางวันเสร็จนางก็แบบเออฉันอยากจะไปนอนตากแดดนะ แกก็จะมาผึ่งแดดแถวนี้แหละ แต่อุ้มก็คือเป็นคนที่นอนกลางวันไม่เป็นจ้า อุ้มก็พาทุกคนไปตลาดนิดหน่อยนะคะ อุ้มก็ตอนแรกเออถ่ายคลิปดีไหมเนาะ มันไม่ได้มีสาระอะไรเลยนะ อุ้มก็คิดไปคิดมาอะ ดีกว่าไม่มีคลิปไม่มีวิดีโอลงนะคะ เผื่อพี่ๆคิดถึงอีกแหละ หายไปนานเดี๋ยวก็เป็นห่วงกันนะว่า เฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ยิ่งช่วงนี้นะคะ เขามีข่าวกันว่าโคโซโวกับเซอร์เบียมีปัญหากันอีกแล้วนะคะ อุ้มก็ใจเต้นตุบๆเหมือนกันนะ ก็กลัวแอบกลัวนะใจหนึ่ง แต่สวก็เออมันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย
โอ้
มันอยู่ฝั่งทางใต้นู่น
จ๋า
เราอยู่ฝั่งทางเหนือใช่ไหมทุกคน แต่ว่ามันก็เฮ้ย มัน มัน มันใกล้กันตรงนี้เองทุกคนค่ะ ขนาดรัสเซียกับยูเครนเขามีปัญหากันเนี่ยเรายังใจเต้นเต้นตุ๊บๆตับๆนะ อันนี้มันเป็นประเทศเดียวกันน่ะ แล้วมันอาจจะมีปัญหากันน่ะ เดี๋ยวอุ้มจะต้องไปซื้อเสบียงเตรียมไว้แล้วค่ะทุกคน อย่างน้อยก็ซื้อพวกน้ำมันน้ำตาลแป้ง
Weg.
อาหารแห้งของลูกๆนะก็ต้องมีเตรียมพร้อมกรณีฉุกเฉิน
หลบ
อะไรพวกนี้เนาะซื้อเก็บไว้เนาะพวกน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ย แต่สวบอกว่าเธอโอเวอร์ เฮ้ย พี่ๆคะไม่โอเวอร์ได้ยังไงนะ คือเขากำลังอาจจะนะคะกำลังอาจจะรบกันนะคะ ซึ่งได้ข่าวมาว่า นาโต้นะคะ เข้าไปป้วนเปี้ยนแล้วด้วย เราก็แบบเฮ้ย
มาเกสปะปะ
ใจอีแม่ไอ้นางโคล่ามันไม่ดีเลย ตุ้มตุ้มต่ำต่ำตุ้มตุ้มต่ำต่ำนะ อุ้มยิ่งเป็นพวกกระต่ายตื่นตูมทางเรื่องอย่างนี้ด้วยนะทุกคน ก็คือเรารอบคอบดีกว่าไหม อย่างพวกอาหารลูกๆอ่ะ เราก็คือเรากินยังไงก็ได้แต่ลูกๆมันกินไม่ได้ไง เดี๋ยวอุ้มจะต้องนะคะ ให้สวไปซื้อไว้สักหลายๆแบบกระสอบใหญ่ไว้เผื่อฉุกเฉินดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ หรือพี่ๆว่ายังไงคะ อุ้มว่าอุ้มไปซื้อดีกว่าค่ะ แต่สวนี่แบบเธอโอเวอร์มากเลย เธอโอเวอร์ เธอไม่ต้องขนาดนั้นหรอก มันไม่ได้เกี่ยวกับเรา เฮ้ย มันไม่ได้เกี่ยวได้ไงทุกคน มันต้องเกี่ยวสิ เพราะว่าเราอยู่ประเทศเซอร์เบียเนี่ย เขาก็ถ้าเขามีปัญหากันยังไง มันก็โดนผลกระทบเต็มๆอยู่แล้ว หรือจะรอให้ของหมดตลาดก่อน แล้วให้อุ้มไปซื้อ ให้สวไปซื้ออย่างนี้เหรอ มันไม่ได้อะทุกคนจ๋า ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะทยอยไปซื้อดีกว่าค่ะ มันมีขายทุกอย่างอยู่ทุกคนจ๋า แต่ว่ามันก็เริ่มแพงอีกแหละ อาจจะไม่ได้เป็นผลพ่วงมาจากว่าเขากำลังจะมีปัญหากัน แต่ว่าเราก็ แหม เนาะค่ะทุกคนจ๋า เผื่อไว้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีค่ะ
Još šargarepa.
อย่า
Eh, hvala lepo. Pa gde ste vi, a? Gde ste vi, jeli? Gde ste? Gde ste? Matku?
ลักกี้เอ้ยล อตตี
Laki je dobra.
เซแปนลอตตี แม็กกี้ก็มา
Ma ne diraj tu.
ยายายายำยำยำ
Da ćeš da jedeš, a?
อืม
Će da jedeš? Će da jedeš?
เนี่ย
Ne.
ทำอะไร ลักกี้ ลักกี้ ทำอะไรในสวนของชาวบ้านนะลูกข้าเมีย
Laki, laki.
อืม
แล้วนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมวันนี้เราพากันตื่นแต่เช้าตรู่นะคะ
มันมีอยู่ประมาณสิบกิโลนะคะ
ไก่ยังไม่ขันก็ตื่นกันเนาะ
ก็แบ่งให้ลุงกับ
ก็คือเราจะต้องไปซื้อแครอทจ้ะทุกคน แล้วพ่อค้าเขาจะมีมาแบบ
เราก็กิน
เจ็ดแปดถุงอย่างนี้ แล้วใครๆก็จะไปซื้อไง
ไว้ทำกับข้าวด้วย
คือใครที่มีกระตงกระต่ายมีนกนะคะทุกคน มีหมูมีอะไรเงี้ย เขาก็จะซื้อไปให้สัตว์เลี้ยง เพราะว่ามันเป็นเหมือนของเกรดบี
เราจะต้องไปเช้าเพราะว่าถ้าไปช้าเราจะไม่ได้
เนาะ บางอันมันก็จะแบบหักงอไม่ได้รูปทรงอย่างเงี้ยเขาก็จะเอามาลด
แบบนี้ค่ะทุกคน ชิ้นใหญ่
ลดลดราคาค่ะ ทั้งหมดถุงเนี้ย
เลาะ
มันแค่ไม่ถึงสองร้อยค่ะทุกคน มันไม่ถึงสองร้อย คือมันถูกไง ทั้งกระสอบเนาะ สิบกิโลก็เลยซื้อมาทั้งกระสอบเลย แล้วเราก็แบ่งไปให้ลุงกับป้าด้วยนะคะ
Wenn das ausmacht.
ที่เราซื้อมาเยอะก็เพราะว่า
Ganz feucht.
ลูกเราก็กินน้องต่ายก็
Ganz feucht.
Ja.
กิน นกก็กิน โคล่าลอตตี้ก็กินนะคะ และอุ้มก็
เอ้ยตลกมากเลย
กินเหมือนกันค่ะ <laughs> เราก็เลยซื้อมาอย่างนี้นะคะ แต่บางทีซื้อมาเก็บไว้ไม่ได้นาน
ไอ้ดู
มันก็ขึ้นราก่อน มันก็เหมือนจะเน่าก่อน แต่บางครั้งซื้อมา
ดีมอนนี้อ้ายกูมา
อยู่ได้เป็นสองอาทิตย์ไม่เน่าไม่เสียเลยค่ะทุกคนงงไหม
ปิกาจูด้วย
เออเนาะ โอเคค่ะทุกคนจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ คลิปที่พวกเราทำอุ้มฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกริ้งไว้ให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ในวันต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้อุ้มขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็แฮปปี้ในสิ่งที่ทำทุกๆวัน ทุกๆที่ ทุกๆเวลาเลยจ้า สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
นี่นี่นี่